ครับไปดูในส่วนของความเคลื่อนไหวของสำนักงานเขตกันบ้างนะครับไปดูกันว่าแต่ละเขตวันนี้นั้นมีความเคลื่อนไหวกันอย่างไรบ้างครับเราไปเริ่มต้นกันที่สำนักงานเขตราษฎร์บูรณะนะครับได้มีการจัดประชุมการปฏิบัติตามมาตรฐานศูนย์พักคอยนะครับโดยนายดลจิตเสรีรักษ์ผู้อำนวยการเขตราษฎร์บูรณะเป็นประธานในการประชุมแนวปฏิบัติตามมาตรฐานศูนย์พักคอยครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 นะครับในการนี้นางสาวรุ้งลาวัลย์ มั่นใจอานผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตราษฎร์บูรณะคณะผู้บริหารเขตเจ้าที่เขตพร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลประชาพัฒน์พร้อมบุคลากรทางการแพทย์เครือข่ายอสังหาริมทรัพย์ไทยผู้แทนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเข้าร่วมประชุมนะครับก็เพื่อเป็นการติดตามสถานการณ์การบริหารจัดการศูนย์พักคอยเขตราษฎร์บูรณะโดยร่วมกันพิจารณารับทราบประเด็นปัญหาการดำเนินงานของศูนย์พักคอยเช่นการจัดการเตียงคนไข้เข้าออกจากศูนย์พักคอยรวมทั้งการรายงานยอดผู้ป่วยประจำวันการบริหารจัดการผู้ป่วยที่มารับบริการการจัดการกับขยะติดเชื้อเพื่อให้การบริหารจัดการเป็นไปด้วยมาตรฐานศูนย์พักคอยนะครับ